ขอกำหนดสัดส่วนกรรมาธิการดังนี้นะครับ สัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรีจำนวนห้าท่าน สัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองจำนวนยี่สิบท่าน ขอเชิญคณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ มีตัวแทนรัฐมนตรีไหมครับ ตัวแทนรัฐมนตรีก็ไม่มีอีก
ท่านประธานครับ ผมอุบลศักดิ์บัวรุ่งงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีพรรคเพื่อไทย ในขณะที่รัฐบาลไม่ส่งคนมาแสดงว่าไม่สนใจ กรุณามอบให้กับพรรคการเมืองเฉลี่ยไปครับแต่ละพรรคครับ
คงคงไม่ถึงขนาดว่าไม่สนใจนะครับแต่อาจจะติดภารกิจอยู่ ตัว สัดส่วนรัฐมนตรีไม่พร้อมขอสัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองก่อนนะครับ ยี่สิบคน
ท่านประธานครับ
เอาไว้เสนอทีหลัง
ครับรับทราบครับ
ท่านท่านประธานครับผมจุลพันธ์ครับ ขออนุญาตท่านประธาน
ครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ กระบวนการในการตั้งกรรมาธิการเนี่ยนะครับเราเสนอจำนวน แล้วก็ จะมีสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีไม่เกิน หนึ่งในสี่ นะครับหมายความว่าถ้ารัฐมนตรีเนี่ยจะเสนอเสนอได้ไม่เกินหนึ่งในสี่แล้วจึงเหลือสัดส่วนที่เหลือเนี่ยให้กับสมาชิก ในแต่ละพรรคมาแบ่งกัน นะครับ
ครับ
ตามสัดส่วนหมายความว่าถ้าครม.ไม่เสนอก่อนเนี่ยนะครับ ยี่สิบห้าเนี่ยต้องจัดสรรลงพรรคการเมืองทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมไม่ทราบว่าทางครม.พร้อมหรือไม่นะครับถ้าพร้อมก็เสนอพวกผมยินดีรอครับแต่ว่าถ้าถ้าจะให้พรรคการเมืองเสนอก่อนเนี่ยกระบวนการขั้นตอนที่เราทำในเรื่องของการตั้งกรรมาธิการจะผิดพลาดได้ขอบคุณครับ
คือ เข้าใจที่ท่านจุลพันธ์เสนอนะครับแต่ความจริงไม่น่าจะผิดพลาดหรอกครับเพราะว่า ได้แบ่งสัดส่วนตามตามธรรมเนียมปฏิบัติของสภาเรา ถ้ายี่สิบห้านี่สัดส่วนกรรมาธิการของรัฐมนตรีก็ห้าท่านอยู่แล้ว ฉะนั้นในสัดส่วนของแต่ละพรรคการเมืองนี่ ก็จำนวนยี่สิบท่าน นะครับเราแบ่งกันชัดเจนอย่างนี้ ถ้าสัดส่วนพรรคการเมืองเสนอครบยี่สิบคนแล้ว ทางรัฐมนตรีก็ยังไม่มีใครมาเสนออยู่ค่อยเอาลงมาแบ่งให้พรรคการเมืองครับ ขอเชิญ ตัวแทนพรรคเพื่อไทยครับ จำนวนหกท่านเสนอเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภ สอง นายจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ สาม นายคุณากรปีชาชนะชัย สี่ นายกิติกรโลสุนทร ห้า นายพรเทพวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ หก นายเดชาคงคาขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นสัดส่วนของพลังประชารัฐจำนวนห้าท่านครับ เชิญครับ
ค่ะ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวการกนิษฐ์แห้วสันตติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐค่ะดิฉันขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐห้าท่านค่ะหนึ่งนายสรวุฒิเนื่องจำนงสองนายอรรถพลโพธิพิพิธ สามนายสุชาติอุตสาหะ สี่นายจักรรัตน์พัวช่วยห้าพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศาขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยครับสามท่านครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการศึกษาแก้ปัญหาช้างป่าบุกรุกที่ทำกินของเกษตรกรและเยียวยาผลกระทบ ทางพรรคภูมิใจไทยสามท่านมีรายชื่อดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตสรักษ์กิษณรักษ์ธีรรัตน์ สองนายกันสิริพัฒน์ สามนายสิริศักดิ์ร่วมพัฒนาขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ขอเชิญพรรคก้าวไกลครับจำนวนสองท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขตสามพรรคก้าวไกล ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวนสองท่านค่ะ หนึ่ง ยานทิชาบัวเผื่อน สอง แสงเดือนชัยเลิศ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญ พรรคประชาธิปัตย์จำนวนสองท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งพรรคประชาธิปัตย์ กับผมขอเสนอกรรมาธิการ ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ในการเสนอให้ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาช้างป่าเพิ่มจำนวนบุกรุกที่ทำกินของเกษตรกรและเยียวยาผลกระทบอย่างยั่งยืนจำนวนสองท่านครับท่านที่หนึ่งครับ นายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์ท่านที่สองครับ ท่านสสศรีสมรรัศมีเลิกเศรษฐ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปเชิญ ตัวแทนพรรค ชาติไทยพัฒนาครับหนึ่งท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมนิกรจำนงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอ รายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาคือ นายสมศักดิ์สุนทรนวพัฒน์ ขอผู้รับรองนะครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ต่อไปพรรคเสรีรวมไทยจำนวนหนึ่งท่านครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรศิรินทร์พรรคเสรีรวมไทยครับ ขอเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งท่านขอเสนอนายวศินสิริเกียรติกุลครับขอผู้รับรองด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นสัดส่วนของ คณะรัฐมนตรีครับ เชิญ เสนอครับตัวแทนจากทางฝ่ายรัฐมนตรี
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐจากจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนอื่นผมต้อง กราบขอโทษท่านประธานและก็เพื่อนสมาชิกนะครับเมื่อสักครู่นี้ติดภารกิจอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับก็ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีครับให้เสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวนห้าท่านครับ หนึ่งนายธัญญาเนติธรรมกุล สองนายดำรงพิเดช สามนายจารึกศรีอ่อน สี่นายไพลินหนูมาก ห้า นายสุวิชาญสุวรรณาคะ